โค้ชด่วน ดิวด่วน บินไปคุมทีมที่อินโดนีเซียค่ะเราแฟนๆวอลเลย์บอลหรือเปล่าเนี่ยอ่ะหลอกหลอกมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่ากำลังเป็นข่าวดังเลยทำไมมันถึงเป็นข่าวดังมันคาบเกี่ยวอะไรยังไง เฮ้ย ก็พีคนะ ไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สืบเนื่องมาจากข่าวลือนะคะทุกคนว่าจะมีโค้ชเนี่ยโค้ชไทยถูกทาบทาม2คน ซึ่งเป็นโค้ชระดับหัวเลยนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลก็ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยใครกันแน่เป็นโค้ชชำนาญโค้ชยะโค้ชด่วนโค้ชด่วนนี่คือแฟนๆไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะเป็นโค้ชด่วนนะคะเพราะอะไรเพราะอีกประมาณแบบเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยนักกีฬาทุกคนจะกลับมารวมตัวในแคมป์ทีมชาติเพื่อฝึกซ้อมอีก1เดือนเต็มๆในการแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกนะคะอย่าง VNL หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมและประกอบกับนะคะในวันที่18 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลได้โพสต์รูปตนเองนะคะร่วมกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อยู่ที่สนามบินด้วยและเมื่อวานนี้ทางเอเจนซี่ละกันนายหน้าชื่อดังทางฝั่งอินโดนีเซียนะคะก็ได้โพสต์รูปคู่กับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลของเราแล้วก็ตั้งแคปชั่นว่า Welcome to Indonesia Coach ก็คือยินดีต้อนรับสู่การเป็นโค้ชอินโดนีเซียแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พาโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลมาถึงที่อินโดนีเซียแบบปลอดภัยนะคะก็สรุปเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยไปคุมทีมให้กับอินโดนีเซียนะคะทุกคนไปคุมทีมให้กับสโมสรอินโดนีเซียที่จะแข่งใน ลีกที่ชื่อว่าโปรลีกานะคะและมันกระทบกับทีมชาติอย่างไรกระทบไหมหรือไม่กระทบโปรลีกา 2024 ทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ย จะแข่งวันที่นะจะแข่งวันที่ 21 เมษาถึง 21 กรกฎาคมนับไปกี่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณแบบ 3-4 เดือนเลยนะคะทุกคนมันกระทบตรงที่ว่า 25 เมษาเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มแต่ทัพสาวไทยอ่ะกลับมารวมตัวแคมป์ทีมชาติแล้วเพราะว่า 25 เมษาคือปลายเดือนเมษาและกลางเดือนพฤษภาต้องบินไปที่บราซิลไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรกสัปดาห์แรกอะแต่โปรลิก้าที่ทางโค้ชด่วนดนัยไปคุมให้อินโดเนี่ยเพิ่งเริ่มเองอะดังนั้นนะถ้าตามเวลาลีกอินโดนีเซียนะกระทบแน่นอนถ้าโค้ชด่วนไป คุมแล้วก็คุมเพื่อจะแข่งโปรลีกาจริงๆนะคะ แต่ทางนายหน้าก็พูดแล้วนะคะว่า welcome ในการเป็นอินโดนีเซียโค้ชดังนั้นรายการต่อไปของอินโดนีเซียก็คือลีกโปรลีกาที่เป็นลีกใหญ่เลยของอินโดนีเซีย แข่งประมาณ 3 เดือนก็มันก็ไม่มีอะไรที่ทางโค้ชด่วนจะไปคุมนอกจากคุมอันนี้ที่กำลังจะเริ่มแข่งหรืออ่ะถ้าที่แน่ๆนะหรือไปแค่ฝึกซ้อมหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่าก็ Welcome to Indonesia Coach แล้วนะคะดังนั้นถ้าถามว่าไปคุมในลีกโปรลีกาจริงๆกระทบทีมชาติไทยแน่นอนและถ้าไม่ให้กระทบต้องทำยังไง โค้ชคุมทีมชาติของไทยจะเป็นใครล่ะทีนี้ นั่นแหละค่ะทุกคนปีนี้นะคะเราจะเห็นว่าไทยแลนด์ลีกก็มีการเปลี่ยนอะไรเยอะมากขึ้นใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเปลี่ยนโค้ชมีการนำโค้ชต่างๆเข้ามานะคะแบบผันแปรกันไปหมดดังนั้นก็ไม่แน่เลยนะคะถ้ามันเป็นแบบที่ มันจะเป็นจริงๆอ่ะ ถ้าโค้ชด่วนไปคุมโปรลิก้าจริงๆอ่ะ ทาง VNL โค้ชด่วนก็ต้องตัดเลยถ้าตามกำหนดวันเวลาที่ลีกของอินโดนีเซียแข่งนะ25 เมษายนถึง 21 กรกฎาคมโค้ชด่วนก็ต้องตัดทีมชาติเลยถึงแม้ว่าจะไปแค่เลกแรกอะในอินโดนีเซียที่มันเริ่ม 25 เมษายนและ VNL แข่งประมาณ 16 พฤษภาถ้าจะเริ่มแค่เลกแรก ก็ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะคะ ไม่น่าเป็นไปได้ที่โค้ชด่วนจะกลับมาคุมทีมชาติไทยทันเหมือนเดิมและจะได้ฝึกซ้อมกับทัพสาวไทยไม่น่าทันเลยแต่สิ่งที่อาจจะเป็นไปได้บ้างก็คือทางโค้ชด่วนไปเป็นผู้ฝึกสอนร่วมหรือเปล่าอ่ะก็รอลุ้นกันอีกทีนะคะผู้ฝึกสอนร่วมในการแข่งขันโปรลีกาคือก็ไม่ได้คุมเต็มตัวในวันที่เริ่มแข่งของอินโดนีเซียเพราะถ้าคุมวันเริ่มแข่งถึง 25 เมษายนถึง 21 กรกฎาคมเนี่ยก็ต้องทิ้งทีมชาติไทยเลยแล้วก็เราก็จะเห็นโค้ชหน้าใหม่ขึ้นมาทันทีนะคะก็รอลุ้นนี่เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันโค้ชอีกคนนึงยังไม่เปิดตัวนะคะเปิดตัวแค่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่พอสมควรแบบเอาเรื่องพอสมควรถ้าตามวันเวลาที่ลีกอินโดนีเซียแข่งแล้วมันเป็นวันที่แบบสาวไทยคือรวมตัวกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะลีกอินโดกำลังจะแข่งและสาวไทยกำลังจะบินไป VNL มันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เอาเรื่องพอสมควรไม่รู้ว่าแต่ละปีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะสำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทัพสาวไทยตัวหลักทุกคนนะคะตอนนี้ก็ลุยลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีลีกอาเซอร์ไบจันใช่ไหมไทยแลนด์ลีกจบไปแล้วแต่ก็มีการพ่วงไปแข่งลีกเกาหลีอีกอย่างดารินปิ่นสุวรรณนะคะเพิ่ง welcome เมื่อวานนี้ไปเสริมทัพให้กับ GS ดังนั้นนักกีฬาทุกคนที่อยู่ในลีกเนี่ยโดยเฉพาะนักกีฬาตัวหลักอะแทบจะตัวหลักทั้งหมดเลยแหละที่ไปเล่นลีกอาชีพในครั้งนี้จะต้องกลับมา รวมตัวในแคมป์ทีมชาติประมาณต้นเดือนเมษานะคะ ลีกทุกอย่างจะเสร็จประมาณต้นเดือนเมษานักกีฬากลับมาประมาณเมษาปุ๊บมีเวลาฝึกซ้อมก็นั่นแหละทั้งเมษาทุกคนเพื่อไปแข่งต่อใน VNL 2024 ที่บราซิลในกลางเดือนพฤษภาแฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้เป็นอย่างไรอยากให้โค้ชด่วนกลับมาคุมทีมชาติเหมือนเดิมให้ทันไหมหรือว่าถ้าตามตารางลีกโปรลีกาของทางอินโดนีเซียที่โค้ชด่วนไปคุมเนี่ยก็คือยังไงก็คุมไม่ทันก็นั่นแหละค่ะทุกคนรอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยจะไปคุมโปรลีกาให้สโมสรไหนหรือจะไปเป็นแค่โค้ชร่วมหรือเปล่าไม่ได้คุมจริงจังในการแข่งขันลีกเพราะถ้าคุมจริงจังยังไงก็ไม่ทันกลับมาไม่ทันแน่นอน 1,000,000%นะคะหรืออาจจะไปเสริมความแกร่งไปช่วยโค้ชอย่างที่บอกเป็นโค้ชร่วมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะต้องการอย่างไร เฮ้อเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะมันก็จะมีผลต่อไปแหละว่าใครจะมาคุมแทนหรือจะเป็นยังไงแล้วคนนั้นที่จะมาคุมแทนจะทำทีมชาติไทยเป็นยังไงโอ้โหกระแสของแฟนๆจะถาโถมหนักมากๆเลยนะคะ อ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะในเรื่องนี้นำข่าวมาเล่าให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะสำหรับข่าวใหญ่ข่าวด่วนประเด็นร้อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันลีกอาชีพอยู่ณเวลานี้นะคะขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีที่สุดเลยค่ะอ่ะเล่าสู่กันฟังเรื่องโค้ชด่วนดนัยหน่อยค่ะ